สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องรางหรือจะเป็น อะไรดีอะนะแต่ว่า ผมก็เคยเห็นนะไอ้รูปของ วัตถุมงคลประเภทอันเนี้ยเหมือนมีนกสองตัวนะนกสองตัว และผมก็เห็นมีสำนักหนึ่งมีอาจารย์ท่านหนึ่งอะทำ แต่ไม่รู้ที่ผมมีอยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า เป็นท่านอาจารย์ท่านนั้นคนที่ทำ เขาเรียกว่าอะไร วัตถุมงคลประเภทแบบนี้หรือเปล่า นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเพื่อนๆนะครับพอรู้ ได้ข้อมูลก็กรุณานะกรุณาช่วยชี้แนะหน่อย ช่วยชี้แนะหน่อย คืออย่างเนี้ย นะผมว่าเป็นมันเหมือนกับเป็นเครื่องรางแหละเอาว่าเป็นเครื่องรางอะไรกัน มันเป็นนกไงนกก็น่าจะเป็นนกประเภทนกสาลิกานกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นตัวแทนของ อะไรอ่ะ ของความเป็นสิริมงคลอ่ะ นะครับ นก ก็หมายความว่าถึงในเรื่องของ นะถ้าเป็นนกสาลิกาก็คือการค้าการขายการเจรจาความไง นะครับการเจรจาความ พูดให้คนเชื่อพูดให้คนรักพูดให้คนหลงเอาประมาณอย่างเงี้ย แต่ที่เห็นมาบางอย่างเนี่ยที่ผ่านๆในคลิปอยู่ช่อง YouTube ที่เขาทำกันหรือว่าใน Facebook เนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเป็น ลักษณะเหมือนการแบบ ใส่สีใส่อะไรให้มันสวยงามอ่ะแต่พออันเนี้ยที่ผมมีเนี่ยมันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อว่านนะเนื้อว่านหรือเนื้อดินก็แล้วแต่เนี่ย และข้างหลังนี่เขาก็จะมียันของเขา ผมดูมันก็แปลกดีนะมันเป็นงานศิลปะที่แบบว่า แปลกดีแปลกดีก็เลยเก็บมาแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นของสำนักไหนเป็นอาจารย์ท่านใดปลุกเสก ก็ลองเอามาให้เพื่อนๆได้ดูและพิจารณากันดูซิว่า ไอ้วัตถุมงคลประเภทอย่างเงี้ยหรือเครื่องรางประเภทอย่างเงี้ย มันคือสำนักไหน มันคืออาจารย์ท่านใดปลุกเสกมันก็จะทำอะไรให้เรามีความรู้มากขึ้นไงด้วย คือบางอย่างเนี่ยมันก็ เมื่อเราไม่รู้เรามาถามท่านบางคนท่านตอบได้ท่านรู้ท่านตอบให้เราได้รับทราบโอ้โหนี่มันเป็นความที่แบบว่า กระจ่างไงเขาเรียกว่ากระจ่างในใจว่า เว้ย นะได้รู้แล้วบางทีมันติดในใจเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงแต่ถามว่า เครื่องรางประเภทอย่างนี้หรือวัตถุมงคลประเภทแบบนี้มีคนสร้างทำไหมมี ผมเห็นอยู่แต่ว่าบางทีนกของท่านเนี่ยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแต่ว่ามีการแต้มสีแต้ม นะ ใส่ลวดลายอะไรให้มันสวยงามดูแล้วแบบ มันก็สวยดีอะนะครับ คืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆถ้าอะไรที่บางทีที่ผมบอกเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเนี่ยนะ เราก็ทำช่องอย่างเงี้ยครับหรือว่าทำแบบวิธีทำแล้วถามมาก็นะ บางทีมันได้คำตอบเหมือนกันบางคนท่านบางเพื่อนบางท่านเนี่ยที่ก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างวันนี้ก็ก็ดีได้ให้ความรู้ดี ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้นี่คือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เราใช้สื่อสาธารณะแบบนี้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมให้กับเพื่อนฝูง นะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยเพื่อนเราไม่ได้ไปด่าใครเราไม่ได้ไปเอาของใครมาทำมันเป็นของของเรา มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราที่เราควรกระทำและมันไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร เราไม่รู้ เราก็ต้องถามไงถามผู้รู้ ถูกไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่รู้แล้วเราอวดรู้ โอ้โหนะผมมีพระมาชี้ว่านี่องค์ละ30 ล้าน50 ล้าน100 ล้าน ชี้ตำหนิเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนั้น ถ้าผมมีของหลักร้อยล้านหลัก10 ล้านนี่ผมไม่ทำคลิปหรอกผมเอาไปขายถ้าผมอยากได้เงินนะผมไม่ต้องเอามาอวด นะครับผมไม่ใช่พ่อค้านี่ต้องมาอวดขายของถ้าผมมีของดีหลัก เยอะๆ ถูกไหมครับ นี่คือลักษณะของบุคคลอีกประเภทชอบอวด และคิดว่าตัวเองคิดถูกทำถูกเนี่ยอันนี้ก็อันตรายไง เชื่อตัวเองตลอดของกูมีต้องดีของตัวเองต้องใช่ บางทีเราขาดการเรียนรู้เราขาดการรอบคอบเราคิดไปแล้วพอเรามีอะไรมาเราก็เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น นะโดยที่ไม่ได้ดูความ นะ ข้อมูลให้มันรอบด้านแล้วก็ไป ทำคลิปชี้ตำหนิชี้จุดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้คนได้เข้ามาเรียนรู้หรือศึกษาหรือมีความเชื่อมั่นในตัวท่านหรือเชื่อถือท่านเนี่ย หวนเขปวนเปไปหมด นะ บางทีการชี้นำชี้แนะเนี่ยบางทีเขาก็เชื่อเพราะท่านบางทีเนี่ยบางคนเป็นคนที่มีคุณวุฒิเนี่ย มีวุฒิภาวะคุณวุฒิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือบางทีทำออกมานะ คนก็ตามคนก็อยากรู้อยากเรียนแต่พอฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆชักจะไม่เข้าท่าละ ที่ผมบอกอ่ะ ขบวนการคิดเนี่ยมันคิดให้มันกรอบให้มันเล็กลงไม่ยากหรอก ถ้าเราจะเรียนเนี่ย นะต้องเรียนกับใครเรียนกับผู้ชำนาญการเรียนกับผู้เก่งหรือเรียนที่เป็นเซียนพระ ถ้าจะเรียนเรื่องพระก็ต้องเรียนกับคนแบบนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่บอกว่าจากตั้งตัวเป็นเซียนแล้วไปบอกเขาเป็นก็ไม่ได้นะการเป็นเซียนก็ต้องยอมรับในความหนึ่งแหละ ความรู้ความสามารถดูพฤติกรรมของเขา เราถึงเรียกเขาเป็นเซียนและเป็นผู้มีความชำนาญได้ นะดูกระบวนการ present กระบวนการถ่ายทอดความรู้หรือเอาของที่มีมูลค่ามาให้เราได้ชมได้รับชม นะครับเราก็ต้องเรียนเราก็ต้องศึกษาตัวบุคคลแต่ละคนแต่ละคนให้เข้าใจเขาด้วย ถ้าเพื่อนไปเรียนกับคนที่มันอวดรู้อวดดีอวดเก่งโอ้โหมีอะไรก็เป็นของดีหมดอะไรก็ใช่หมด อันนี้ก็ควรที่จะต้องพิจารณา ที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนกับคนที่เขามีวัตถุดิบมีของ นะ แน่นอนอ่ะ มันก็ไม่พ้นกับคำว่าคนที่เขาเป็นเซียนพระคนที่เขาสะสมพระไง เขาย่อมมีอะไรเขาย่อมมีวัตถุดิบเขาย่อมมีของให้เราดู นะของแท้เขาเก็บสะสมมาโอ้โหเขาซื้อเก็บและเก็บซื้อซื้อเก็บเก็บมาเป็น 20-30 ปี ซื้อตั้งแต่ราคามันไม่แพงจนมาทางราคามันจับต้องไม่ได้ นี่เขาเรียกว่านักสะสมนักซื้อซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อจนลืมซื้อแล้วก็วันหนึ่งก็เอามานี่คือเขาเรียกว่านักสะสมเขามีกำลังซื้อเขาซื้อเขาซื้อและเขามีวัตถุดิบเยอะ แล้วเขามาวางออกมาให้เห็นโอ้โหอลังการงานสร้าง ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นนักเป็นเซียน นะเขาจะรู้เพราะอะไรเขามีวัตถุดิบมีการเปรียบเทียบเขาดูข้อมูล แต่บางทีนะ เซียนเหล่านั้นบางทีท่านก็อาจจะ มีหลุดมีอาจจะ พูดผิดบ้างก็มีบ้างเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ย นะ สิ่งที่ท่านมีอ่ะท่านอาจจะมีในล็อตที่ท่านนะครับที่ท่านคิดว่าท่านเล่นแบบนั้นแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะนอกกรอบนอกระเบียบนอกวิธีการสร้างหรือว่ามีเสริมเติมขึ้นมาในล็อตนั้นก็ได้ในยุคที่ท่านอาเจจิท่านนั้นอาจจะทำอีกบล็อกหรือทำอีกแบบตัดอีกแบบ ก็เป็นได้ ยิ่งเป็นพระนะยุคโบราณโบราณพระหล่อโบราณโบราณอย่างหลวงพ่อเงินอย่าง นะเหรียญคณาจารย์ต่างๆเนี่ยบางทีการบันทึกมันไม่มีไง พระสมเด็จวัดระฆังอย่างเงี้ย นะ เมื่อมันไม่มีการบันทึกมันมีแต่เรื่องเล่าต่อต่อต่อกันมาเราก็ไปจำเรื่องเล่าเราก็ไปจำวิธีการทำแบบนี้วิธีคิดแบบนี้มาตลอด มันก็ทำให้เขาเรียกว่า มุมมองมันก็แคบไง แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีการเรียนรู้นะครับมีการหาข้อมูลมีการศึกษาในเรื่องของมวลสารมีการศึกษาในเรื่องของ นะครับบางทีมันอาจจะมีแบบอย่างอื่นก็ได้แต่มันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานอะไรพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงตรงไหม ที่เขาเขียนกรอบในการเล่นพระเนี่ยก็เพราะว่าอย่างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าตำรับตำราเขาเขียนกรอบมาอย่างนั้นครูบาอาจารย์เป็นนะ50 60 70 ปีเขียนกรอบมาอย่างนั้น ก็ต้องเล่นแบบนั้น นะแต่บางคนก็มาตีว่าเฮ้ยมึงเล่นแต่เพราะพิมพ์ 4-5 พิมพ์ที่มีมันอาจจะมีมากก็ว่ากันไปแต่ว่าเขาไม่เล่นไงเขาไม่ซื้อเขาไม่ขายก็โทษเขาไม่ได้ ถูกไหม ไอ้ทางนี้มันก็เล่นแบบนี้ผมเป็นเซียนผมซื้อแบบนี้ผมต้องการแบบนี้แบบนี้พิมพ์นี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาเป็นคนซื้อ แต่พวกคนที่แบบว่ามาตีว่าอย่างงี้ก็คุณก็ว่ากันไปนะแต่ละคนมุมมองมันต่างกันที่ผมบอกว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมองแต่จุดสุดท้ายก็คืออะไรก็ต้องมาหาความแท้เก๊ให้มันได้ แท้เก๊ให้มันได้ นะครับก็แค่นั้นแหละจบถ้าดูแท้เก๊แล้วมันมีพุทธคุณมันมีสามารถที่จะ ใช้แล้วมันเกิดปาฏิหาริย์มันเกิดอะไรกับเราเนี่ยเราก็เอาไปใช้นะเราก็อย่าเอาไปขายดิ ถูกไหมครับก็เพราะที่เถียงกันทะเลาะกันนะไม่ลงรอยกันมันก็เพราะไอ้กูขายมึงไม่ได้นี่แหละ นะมึงไปประกวดสมาคมโน้นมาขายกูเฮ้ยใบเซอร์กูไม่เอาเพราะว่ากูดูแล้วมันไม่ใช่ แต่พอจะไปขายทางโน้นบอกทางโน้นไม่ซื้อไม่ซื้อก็ถือว่า ไม่ใช่ละขบวนการคิดมันไม่ถูกแล้วถ้าเป็นพระแท้แล้วคุณประกวดหรือคุณมีนะกลุ่มของคุณคุณก็ต้องซื้อพระพวกนี้กลับไป ถ้าคุณเพื่อมันใช่ไง นี่มันข้อแตกต่างมาอยู่แค่นี้นะครับแต่ละสมาคมแต่ละคิดแต่สมาคมตอนนี้บอกเอ้ยถ้ามันใช่ออกจากบัตรทางผมผมดูแล้วแท้ผมดูเอาผมซื้อ มาแต่ทางโน้นบอกออกจากผมเหมือนกันแต่ผมไม่ซื้อเนี่ยคือข้อแตกต่างเพื่อนก็ลองพิจารณาว่าจะเอาไปประกวดสมาคมไหนจะเอาไปเซอร์ใบไหน นะ เอาประมาณนี้เพื่อนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้เรามาดูต่อดูก่อนเห็นไหมเห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อว่านแน่เนื้อว่านเนี่ยเพื่อนดูการตัดดูการอะไรเนี่ยผมดูแล้วมันเป็นเหมือนงานแบบ เป็นกดเครื่องอ่ะพิมพ์น่ะกดเครื่องนะแล้วมันมียันอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิหลังเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นสำนักไหนเพราะอ่านไม่ออกอ่ะ จริงๆนะมันน่าจะเป็นข้อความเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขียน นะสร้างอะไรยังไงแต่พอเราดูแล้วมันอ่านไม่ออก นะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะมาบอกเพื่อนว่าเอ้ยนี่คือสำนักไงสร้างเป็นอะไรนะเป็นวัตถุมงคลอะไรแต่ดูดิ ดูงานดูอะไรเนี่ยเพื่อนดูดิแห้งนะแห้งอย่างนี้ก็ถือว่ามีอายุอ่ะผมว่าไม่ต่ำกว่า30 ปีอ่ะ นะไม่ต่ำกว่า30 ปีอ่ะดูดิ ดูความแห้งของวัตถุดิบไงดูความแห้งของเนื้อมวลสารอย่างเงี้ย นะพิมพ์ชัดไม่กดพิมพ์แน่ นะเพื่อนๆถ้าใครรู้ใครทราบก็ คอมเมนต์กันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันนะครับมันจะได้ความรู้ร่วมกันคืออะไรที่ผมต้องบอกอะเราไม่รู้เราก็ถามเพื่อนๆนี่แหละผมก็ไม่ใช่ว่าคนเก่งคนรู้ทุกเรื่องนะเอาประมาณอย่างนี้คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆสวัสดีครับ